สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับโอเคฟินวันนี้ แดดร่มลมตกตอนเย็นๆเรามาที่ฟาร์มใหม่ของเรานะครับ เรามาดูวัว ช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะวัวสาวตั้งท้องเนี่ย ตอนนี้มีอยู่หลายตัวที่เป็นวัวสาวตั้งท้อง ก็อยากจะขอแนะนำนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัว นะครับในการดูแลวัวสาวตั้งท้อง ว่าจะดูแลยังไง ให้เขาคลอดได้ปลอดภัยนะครับสามารถที่จะมีลูก เลี้ยงลูกให้เจริญเติบโตไปได้ นะครับก็จะเน้นเรื่องอาหารนะครับ หลักการที่สำคัญเลยต้องดูแลเรื่องอาหาร โดยเฉพาะท่านที่มีการเสริมอาหารข้นนะครับเนี่ยถ้าวัวมันอ้วนมาก อย่างตัวเนี้ย อันนี้เป็นวัวสาว อันนั้นไม่สาวนะครับนั่นลูกสองแล้วนะครับ อันนี้วัวสาวครับเนี่ย เป็นชาโลเล่ลูกผสมเลือดชาโลเล่นิดเดียวเนี่ยตัวเนี้ยเลือดแค่ 25% พ่อเขาเป็นชาโลเล่50เลือด50ตัวนี้25แต่ตอนนี้ท้อง นะครับ ท้องแล้วนะครับ ท้องประมาณ เกือบ6 เดือนแล้วจะสังเกตว่าเขาจะอ้วนมาก นะครับ ทีนี้วิธีการเลี้ยงของเราก็คือจะต้อง มาลดอาหารช่วง3 เดือนสุดท้าย ก่อนคลอดนะครับ จะต้องมาลดเพราะอะไรเพราะว่า3 เดือนสุดท้ายก่อนคลอดเนี่ยอาหารที่เราให้ทั้งหมดนะมันจะไปลงที่ลูก นะครับโดยเฉพาะวัวที่เราเลี้ยงเนี่ยแบบเนี้ยยืนลงแบบเนี้ย มันไม่ได้ไปเดินออกกำลังกายอะไรมากมายนักมันก็จะมีการสะสม พวกไขมันพวกอะไรแล้วก็ อาหารโปรตีนทั้งหลายลงลูกลูกก็จะตัวโตตัวใหญ่ นะครับอันนี้เราผสมเล่นอกไว้นะครับชาโลเล่นอกนะครับ ก็ เราจะเริ่มลดอาหารแล้วให้เขาเห็นซี่โครงบ้างเล็กน้อยเพราะอะไร เพราะว่าปัญหาที่จะตามมาโดยเฉพาะวัวสาวเนี่ย นะครับถ้าเราเลี้ยงอ้วนมากเกินไปแล้วลูกในท้องเขาจะตัวโตมาก จะทำให้มีปัญหาคลอดยากหลายท่านคงเคยประสบปัญหามาแล้วนะครับว่า เลี้ยงวัวสาวคลอดลูกแล้วมดลูกทะลัก นะครับ อันนี้คือผลที่จะตามมาก็คือถ้าเราเลี้ยงอ้วนมากเกินไปลูกตัวโตเกินไปแล้วมันจะคลอดยากมีปัญหาในการคลอดอาจจะทำให้มดลูกทะลักบางตัวไม่ทะลักก็ช่วงคลอดมันจะเบ่งมากนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อ คอมดลูกมันหย่อนยานแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องคอมดลูกโผล่ตามมาในท้องต่อไป นะครับฉะนั้นวิธีการดูแล นะครับวัวสาวก็ดีหรือวัวไม่สาวก็ดีครับที่เราเลี้ยงอ้วนนะครับเราก็มาลดอาหารในช่วงไตรมาสสุดท้ายก็คือ3 เดือนสุดท้ายก่อนที่เขาจะคลอดจะทำให้ ช่วยเรื่องปัญหาเรื่องการคลอดยากหรือมดลูกทะลัก ได้ดีนะครับก็อยากจะแนะนำที่สำคัญแร่ธาตุอย่าให้ขาดนะครับต้องมีตลอดเพราะว่าแร่ธาตุมันมีความจำเป็นนะครับมันจะช่วยเรื่องระบบสืบพันธุ์ ช่วยเรื่องรกค้างช่วยเรื่อง พวกมดลูกทะลักพวกนี้บางทีก็มีสาเหตุมาจากแร่ธาตุแต่ที่สำคัญเลย วัวสาวที่มดลูกทะลักส่วนใหญ่ก็มาจาก การคลอดยากจากลูกตัวโตนะครับก็จะเริ่มลดอาหาร นะครับนี่ประมาณนี้พอดี แม่นะ ให้อ้วนขนาดนี้พอดีแต่ตัวนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาเป็นวัวที่เคยมีลูกมา2ตัวแล้ว นะครับ อย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นวัวที่มีลูกมาหลายตัวแล้วตัวนี้เป็น10แล้วมั้งเนี่ย อายุ14ปีแล้วครับ แม่บามัน100ตัวนี้ครับ14ปี14ปีแล้วยังให้ลูกปีละตัวนะครับ เลี้ยงง่ายครับบราห์มันเนี่ย กินเข้าไปก็อ้วนกินเท่ากันกับวัว บ้านเราแต่อ้วนมากกว่าเพราะว่าอัตราการแลกเนื้อก็ดีพวกชาโลเล่เหมือนกัน ชาโลเล่ก็อัตราการแลกเนื้อต่อวันก็ดีนะครับ บราห์มันเนี่ยถ้าเลี้ยงกันจริงๆถ้าเราเข้าขุนเนี่ยวันละกิโลแต่ชาโลเล่สามารถให้ได้ถึงโลกับ2ขีดนะครับต่อวันในการเลี้ยงขุนฉะนั้นก็ ท่านที่สนใจสายเนื้อนะครับอยากจะเลี้ยงเป็นประเภทวัวขุนวัวอะไรก็เลือกสายพันธุ์ให้มันดีๆแม่นี้ก็วัวสาวท้องแรกเหมือนกัน ซูเปอร์เอ็กนะครับผสมซูเปอร์เอ็กนะครับนี่ก็จะลดอาหารนะครับอ้วนเหมือนกัน นะครับ3 เดือนสุดท้ายก่อนคลอดเราต้องมาดูแลเรื่องอาหาร แล้วก็ ช่วงที่ใกล้คลอดนะครับก็อยากจะแนะนำว่าให้ดูแลเขาหน่อยนะครับให้ดูดีๆหน่อย ช่วงใกล้คลอดนะ ดูตอนเขาคลอดเรามาดูว่า เฝ้าดูนะครับบางทีมันคลอดเราไม่เห็นน่ะ กลับมาอีกที ลูกตายแล้ว ลูกตายในท้องบางทีก็แม่ก็ตายด้วยเพราะมันคลอดไม่ได้ บางตัวก็คลอดผิดท่านะครับก็ต้องเฝ้าดูบางทีตี 2ตี 3นี่จำเป็นต้องลงมาดู ถ้าติดกล้องได้สบายเลยนะครับบางทีคอกวัวเราก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับอยู่ตามสวนตามนานะครับ ก็ จะได้ดูได้ว่ามันมีอาการปวดท้องหรือยังต้องเฝ้าดูถุงน้ำคร่ำแตก ถ้าใน1 ชั่วโมงไม่คลอดก็ต้องตามหมอมาช่วย มาล้วงตรวจดูว่า มันคลอดผิดท่าไหมนะครับ เพราะปกติก็เวลาวัวคลอดขาหน้าต้องออกก่อนนะครับตามมาด้วยจมูกหัวนะครับ ถ้าพุ่งเหลานะครับ แต่ถ้าผิดแผกไปจากนี้ นะครับก็ต้องช่วยนะครับต้องช่วยโดยเฉพาะวัวสาวนะครับต้องช่วยอย่างมากเลยไม่งั้นจะมีปัญหาเรื่องมดลูกทะลักตามมาอีก นะครับก็ต้องดูแลดีๆหน่อยนะครับ คือก่อนที่เขาจะคลอดเนี่ยถ้ามีอาการแล้วต้องเฝ้าสังเกตนะครับต้องดูดีๆต้องเฝ้าด้วย จะได้รู้ว่าน้ำคร่ำมันแตกตอนไหน แล้วเราจะช่วยคลอดตอนไหนมันคลอดตามปกติไหมใน1ชั่วโมง หลังจากน้ำคร่ำแตกมันคลอดไหมถ้าไม่คลอดก็จะได้ช่วยคลอดจะได้ตามหมอมาช่วย นะครับอันนี้เพื่อป้องกันการสูญเสีย เจอมามากนะครับประเภทที่ว่าไม่ได้เฝ้าดูแลแล้วคลอดไม่ได้บางทีก็สูญเสียทั้งแม่ทั้งลูกวัว นะครับฉะนั้นก็ฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ วันนี้ก็มีพี่น้อง FC โทรมาสอบถามเรื่องการให้อาหารข้น นะครับสำหรับวัวท้องวัวให้นมเนี่ยใช้โปรตีนสูตรเดียวกันนะครับคือ16ขึ้นนะครับ 16% ขึ้นไปนะครับ16 18จะเป็นอย่างเงี้ย21อย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้ได้นะครับก็แต่ถ้าอ้วนมากนี่ก็ลดซะ ถ้ามีหญ้าอุดมสมบูรณ์เนี่ยท่านไม่ต้องมา ให้อาหารข้นเลยนะครับเป็นการลดต้นทุนแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือแร่ธาตุนะครับแร่ก้อนแร่ผงอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านสะดวกก็มีให้เขาตลอด หญ้าก็มีโปรตีนอยู่แล้วนะครับหญ้า ประมาณถ้าหญ้าธรรมชาติก็ประมาณ 7-8% ถ้าหญ้าเราปลูกพวกแพงโกล่าอ่อนๆหน่อยก็ประมาณ 12% นะครับ ก็ถ้ามีหญ้าเพียงพอเราไม่ต้องเสริมอาหารข้นแต่ถ้าช่วงนี้หน้าแล้ง ขาดแคลนหญ้าสดเราก็มีการเสริมบ้างตามคลิปที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับปริมาณการให้เท่าไหร่ให้หญ้าเท่าไหร่ให้ฟางเท่าไหร่อาหารข้นเท่าไหร่ นะครับก็จำเป็นต้องดูแลเขา นะครับ เขาจึงจะให้ผลผลิตกับเราตามที่เราต้องการนะครับถ้าไม่ดูแลเขาก็ไม่ให้ผลผลิต ครับจะเห็นว่าช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่อง วัวที่คลอดลูกนานแล้วไม่เป็นสัตว์เนี่ยเยอะมากเลยนะครับเยอะมากก็อยากจะบอกว่าสาเหตุที่เขาไม่เป็นสัตว์ก็คือหนึ่งแหละลูกเขาดูดนม นะครับลูกเขากินนมพวกอาหารที่เป็นพลังงานโปรตีนแร่ธาตุทั้งหลายวิตามินมันก็ไปกับนมหมด มันก็เลยไม่ไปบำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับวิธีง่ายๆ บางท่านเลี้ยง ลูกวัวจน 8-9 เดือนยังไม่หย่านมบางท่านเป็นปีนะครับไม่หย่านมแม่ก็ไม่ยอมเป็นสัตว์นะครับวิธีง่ายๆคือก็หย่านมลูกวัว แล้วก็บำรุงแม่วัวการบำรุงก็บำรุงด้วยอาหารบำรุงด้วยแร่ธาตุอาจจะมีการฉีดวิตามิน ฉีดยาบำรุงเข้าไปบ้างนะครับที่จะไปบำรุงระบบสืบพันธุ์เสริมอาหารเข้าไป ก็ไม่นานนะครับไม่นานก็จะเป็นสัตว์แต่บางตัวจะเป็นลักษณะว่า ช่วงที่ ลูกกินนมน่ะมันจะมีฮอร์โมนชนิดหนึ่งหลั่งออกมาเพื่อยับยั้งอาการเป็นสัตว์ บางตัวเนี่ยในขณะที่ลูกกินนมมันไม่ยอมเป็นสัตว์เลยนะครับ วิธีก็คือหย่านมลูกหย่านมลูกปุ๊บไม่เท่าไหร่อาทิตย์2อาทิตย์นี่ก็เป็นสัตว์แล้วบางตัวจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่บางตัวส่วนใหญ่เลยไม่บางตัวแหละส่วนใหญ่ก็จะเป็นขาดอาหารที่มีพลังงานและโปรตีน ผมก็จะพูดเสมอว่า พยายามรักษาคะแนนร่างกายเขาให้ได้ระดับ3นะครับวัวก็จะเป็นสัตว์เร็วแล้วก็อย่าแร่ธาตุก็อย่าให้ขาดนะครับแร่ธาตุก้อนนี่แขวนไว้ตลอดปีเลยนะครับอยากเลียตอนไหนก็ให้เลีย ช่วงที่เขาให้นมก็ต้องให้อาหารที่มันมีโปรตีนที่เพียงพอกับความต้องการ นะครับช่วงที่เลี้ยงลูกอย่างเงี้ย นะครับ สำหรับการให้อาหารนะครับก็มีพี่น้อง FC โทรเข้ามาสอบถามอีกแล้วนะครับการหลักการให้อาหารข้นจะให้วัว แต่ละรุ่นแต่ละชนิดเนี่ยจะให้โปรตีนเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นวัวรุ่น วัวขุนก็ดีวัวรุ่นก็ดีให้แค่ 14% พอ นะครับ วัวพ่อพันธุ์นี่ 12% นะครับอย่าให้เกินนี้เพราะว่ามันจะอ้วนแล้วมันจะน้ำเชื้อจะอ่อนแอน้ำเชื้อจะไม่แข็งแรง ให้ 12% พ่อพันธุ์เนี่ยที่รับผสมทั้งหลายเนี่ย ให้ 12% เน้นหญ้าสด แล้วก็เน้นการออกกำลังกายนะครับให้เขาได้ออกกำลังกายให้เขาได้เดินให้เขาได้นอนตากแดด นะครับ วัวรุ่น เอาวัวหย่านมก่อน วัวหย่านมนะครับ อายุการหย่านมก็เริ่มตั้งแต่ถ้าสมบูรณ์มาก ถ้าลูกอ้วนท้วนสมบูรณ์ก็หย่าได้ตอน5เดือน แต่ถ้ายังไม่สมบูรณ์หย่าตอน6เดือน7เดือนแต่ถ้าแคระแกรนยังไม่สมบูรณ์จริงๆก็8เดือนหย่านมช่วงหย่านมใหม่ๆนี้เขาจะขาดนมนมคืออาหารนมคือโปรตีนนะครับ เราต้องเสริมอาหารที่มีโปรตีนสูงนะครับก็หย่านมใหม่ใช้โปรตีน 21% เลยนะครับอาหารข้นที่ให้ นะครับ พออยู่ตัวแล้วก็มาให้ตามโภชนะที่เขาต้องการคือมาให้โปรตีน 14% นะครับวัวรุ่นหรือวัวขุนก็ดีนะครับมันก็เป็นการเพิ่มเนื้อ คือร่างกายเขาต้องการแค่นี้นะครับ ให้มากกว่านี้ก็ไม่ดีนะครับ ส่วนวัวตั้งท้องวัวให้นมลูกก็ให้โปรตีน 16% ขึ้นไปนะครับ 16% ขึ้นไป นะครับถ้าผอมมาก อยากฟื้นฟูร่างกายมันนะครับก็ให้โปรตีนสูงไปเลย 21% มันจะได้ไปช่วยเสริมสร้าง เนื้อนะครับสร้างกล้ามเนื้อสร้างมัดเนื้อ นะครับวัวที่ผอมเราอยากขุนให้อ้วนเร็วก็ใช้โปรตีนสูง 21% นะครับนี่คือหลักการให้อาหารแล้วก็มีพี่น้อง FC ถามเข้ามาอีกว่าจะให้อาหารเวลาไหนดี อาหารข้นนะครับจะให้เวลาไหนดี ก็บอกเลยว่าหลักการให้อาหารข้นนะครับหนึ่งแหละ ให้ตามความต้องการของร่างกายเขานะครับอย่างเช่น ถ้ามันขาด หญ้าขาดอะไรเนี่ยไม่เพียงพอแล้วก็ให้ประมาณวันละ 2.5 กิโล ให้คงที่นะครับแล้วก็ให้ตรงเวลานะครับให้เวลาเดิม แล้วก็ให้ปริมาณที่คงที่นะครับหลักการให้อาหารข้น เคยให้ตอนเย็นก็ให้ตอนเย็นเคยให้เช้าก็ให้เช้าไม่ใช่ว่าวันนี้ให้เช้าพรุ่งนี้ให้เย็นแล้วแต่ความสะดวกของคนให้แบบนี้ก็ไม่ถูก นะครับและให้ปริมาณคงเดิม เคยให้โลครึ่งก็ให้โลครึ่งเคยให้2โลก็2โลเคยให้โลหนึ่งก็ให้โลหนึ่งให้แบบนี้นะครับหลักการให้อาหารข้นเขา นะครับนี่คือวิธีการดูแล สำหรับคอกเรานี่ นะครับคอกเราเนี่ยช่วงเช้า เราให้อาหารข้นนะครับ ตัวละประมาณ2โล นะครับ แล้วก็ให้ฟาง นะครับแล้วเราก็ปล่อยไว้เลยนะครับแล้วมันมีที่ เดินเล่นที่ไรกว้างคอกเราจะทำมาตรฐานเกินมาตรฐานความยาว12เมตรกว้าง5เมตรนะครับ เกินมาตรฐาน บางคอกก็อยู่ตัวเดียวนี่สบายเลยนะครับมีที่เดินเล่นที่นอนตากแดดอะไรสบายเลยนะครับคอกนี่5คอกนี่ให้ฟางวัน2มัดนะครับช่วงเช้า นะครับ ช่วงบ่ายมาหรือช่วงเย็นนี่ก็ให้หญ้าตัวละประมาณ20โลนี่แหละครับ แล้วก็เสร็จเลย1วันแค่นั้นนะครับ นี่การเลี้ยงก็วัวก็อยู่ในสภาพแบบนี้ครับไม่ผอม ไม่อ้วนมาก แล้วก็ไม่ผอมนะครับอยู่ในระดับที่พอดีพอดี นะครับ แร่ธาตุก็มีให้เขาเลียตลอด นะครับน้ำสะอาดก็มีตลอด ก็เลี้ยงแบบนี้เลี้ยงลักษณะคนที่มีงานประจำทำก็เลี้ยงแบบนี้ นะครับเราไม่มีเวลาเอาไปปล่อยไล่ทุ่งโดยเฉพาะหน้าแล้งเอาไปไล่ทุ่งไปปล่อยก็ไม่รู้จะให้เขากินอะไร นะครับบางทีก็เดินสูญเสียพลังงานตากแดด เราก็เลี้ยงแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังยามเย็นนะครับวันนี้อากาศสบายๆนะครับ ก็เน้นเรื่องการดูแลวัวสาว ในช่วงตั้งท้อง นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่สนใจและก็ FC ผู้ติดตามบางทีก็จะมีหลายท่านโทรเข้ามาสอบถามผมก็จะเอาเรื่องที่ท่านโทรนี่แหละมาพูดคุย ในวิดีโอนี้หรือในวิดีโอต่อๆไปนะครับพอท่านถามเข้ามาก็จะเป็นปัญหาซึ่งพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงก็จะเจอคล้ายๆกันแหละครับ นะครับ แล้วก็เราจะได้เป็นความรู้ร่วมกันทั้งประเทศนะครับเวลาเราลงคลิปไปนะครับพี่น้องที่ติดตาม FC ที่ติดตาม นะครับก็จะได้รู้พร้อมกันนะครับพอมีอะไรก็สอบถามเข้ามานะครับแล้วจะได้ตอบจะได้คลิปต่อไปก็จะเสริมไอ้ที่พี่น้องเกษตรกรหรือ FC ถามเข้ามาผมก็ได้ตอบไปด้วยในคลิปนะครับก็จะเป็นความรู้ต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ